สวัสดีครับกลับมาพบกับมือจกสายโหดอีกแล้วนะครับวันนี้ นี่ครับหลังจากที่เรารื้อใกล้จะเสร็จแล้วครับ วันนี้เข้าสู่ วันที่สามครับ วันนี้น่าจะจบครับวันนี้ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนน้องๆนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับช่องมือจกสายโหดนะครับ
แม่ว่าจั่งไป ถามเบิ่งก่อนว่าซั้นว่า เอ้ย
ไปก็ได้เงินแล้วเนาะมีงานเรื่อยๆ
โอ้ ผมบ่แม่นหยังเดะ อยู่บ้าน เห็นแต่อีแม่เฮ็ดงานแหม เห็นแต่อีแม่เฮ็ดงานน่ะ
อ่า
มาเบิ่งเจ้าของ งานก็บ่มีเฮ็ด เงินยังขอบัด งานก็บ่มีอยากเลยอยากแบบว่าไปเฮ็ดงานแบบหาเงินของเจ้าของอยากใช้ก็ใช้อะ
อ่า
เฮ็ดหยังก็เฮ็ดนะว่ะ เห็นแต่อีแม่เฮ็ด โอ้ ได้มื้อละสามร้อยเฮ็ด
แต่หมอนี่มันยังได้หลายเด้
ไปเฮ็ดนำขอ ขอ พาไปเฮ็ดนำก็สิบ่ให้ไปบ่ ก็ ลองขอมาเบิ่งว่าซั้นเดะ
อืม
แม่ก็ให้แม่ไปก็ไป อีแม่ว่า
ก็ไปนำกันก็นี่แหล้วเบิ่งซอยกันน่ะ ครับรถตรงรถไถรถดำ มีแต่มีแต่หน้าที่รับผิดชอบ เบิ่งซอยกันก็พอแล้ว
เฮ็ดได้ก็
บ่ยากดอก
เพราะว่าคนเคยไปนำรถมาครั้งหนึ่งแล้ว มันบ่ยาก
อ่า อ่า
นอนเฝ้ารถก็ยาก เรื่องนอน
เออ
นอนนานี่ โอ้ บ่เคยเกี่ยงเลย นอนไสได้หมด เปลก็เปลนั่นแหล้ว อมเอา เปลอั่น
ฮะ
อันนั้นแหม เปลอั่น เปลมุ้งน่ะแหม
วันนี้น่าจะเสร็จครับวันนี้ครับอีกนิดนึงครับ ไม่เยอะครับ มันต้องขุดหากออกขุดหากออกอย่างเดียวเนาะ สมพ่อรถไถมันสู้ได้แล้วเว้ยเนาะ มันขาบมันก็เต้นตึงขึ้นแม่นบ่
รถไถฟอร์ดส่ำนี้บ่ได้ย้านนี่ ไถฟอร์ดใหญ่ใหญ่อะแหม
โอ้ยของอ้ายก็ใหญ่คือกันเด้อ
ดันเอาดันเอาเนาะ รถรถอันนั้นนะ โอ้คันนั้นน่ะ อันที่ลุงออดขับน่ะ
เออ เออ
ของวัดน่ะมันมันต้องไปต่อนั่นอีก อันใหญ่จักหน่อยยาวยาวอีก
ต่อ ต่อขึ้นอีกบ่
ต่อขึ้นอีกจักหน่อย ของวัด ต่อขึ้นมาหลายก็ส่ำนี้ล่ะวะ ว่ามันโยกง่าย มันโยกมันหนักโพดนะ มันอยากหนักอยู่จักหน่อย
แม่น
มันสั้น
มันจั่งเลี้ยงได้แม่นบ่
แม่นจั่งเลี้ยงง่าย ไปขับ อั่น ตอนเจาะน้ำบาดาลน่ะไปไถให้เขาเจ้าแหม ไถเขาเจ้า มีรถไถเขาเจ้าเอิ้น เขาเจ้าเห็นรถไถเขาเจ้าเอิ้นไปไถนาบ่
อ่า
ปาบนาให้หรือบ่แม่นขับ ขับผู้เดียวยี่สิบไร่ปาบอยู่นี่ เขาเจ้าเอาด้ามไม้กวาดแหม ปาดเอาด้ามไม้กวาดต่อ
เอาด้ามไม้กวาดเอา
เออ ด้ามไม้กวาดอันที่มันเป็นเลสน่ะแหมเสียบสุบใส่เลย
อ่า
เอาคือเข้าท่าเดะมันก็ยกขึ้นสบายมันเบาเดะ มันยกขึ้นมันจั่งซี้ อยู่พี้เนาะ พี้ล่ะครับ อยู่จั่งซี้ล่ะ
เออ
มันเร็ว มันเลี่ยงได้นะ มันเลี่ยงง่ายพร้อม
คันรถใหญ่ก็สิมือเครื่องเนาะ
โอ้รถใหญ่มือมันตำเอาตำเอาโลดแหล้ว
แม่น
หม้องสองคันไปล่ะ
ฮะ
หม้องสองอันนี้แมคโครสองคัน
อยู่ไส
แล้วแล้วล่ะ
แล้วแล้ว
ย้ายรถล่ะ
ไปแล้วบ่
ไปแล้ว
โอ้ เขางมหำเรา นี่ครับ ปลาครับ
เกือบหมดเดะน้ำนำ
นี่แล้วก็จะเอาไปดอนนะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับช่องมือจกสายโหดนะครับ มันก็ไม่โค้งก็ขุดออกขุดออกโลดละคันเฮ็ดเป็นเนาะ
อืม เลา เลาเริ่มเข้าใจแล้ว
แม่นบ่
เลายังบ่เริ่ม เลา เลายังบ่ค่อยเข้าใจปานใด
ตอนแรกบ่
แม่น คันเลาเข้าใจนี่มันสิจกออกปั๊บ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 โลด
จกออกแล้วก็จั่งเคลียร์ออกเนาะ
แม่น
อย่าไปเคลียร์ทีละต้น ซ้ำเราเก็บทีละต้น
เฮ็ดแต่รุ่นแฮ่งช้าบัด
แม่น ขุดไว้ซะก่อนขุดไว้ซะก่อน
มื้อนี้ก็สิบ่แล้วอยู่บ่ แล้วแล้วนี่ไปไสต่อนี่
แล้วไปเก็บงานแหล้ว
ไปมาบ้านน้องเย็น
แม่น
เลานอนเฝ้ารถเลยบ่หรือเลาเก็บรถ
บ่ โตมานอนเฝ้ารถให้แหน่เด้อ
มานอน ครับ
ไปนำพวกอ้ายก็ได้ ไปจ้างเป็นออยเลอร์เช็กรถก็ได้ เอาซุมื้อบ่
เอาเป็นเดือนก็ได้บ่ยากดอก
มันจั่งมีเงินบ่
เป็นหยังก็ได้ก็ได้เออ เพราะว่ามันเอาซุมื้อแล้วมันมีเงินเก็บ คือ
เออ
ไปเฮ็ดงาน ไปเฮ็ดงานนำลุง เบิกซุมื้อแล้วก็เงินบ่มีเก็บ
บ่มีหั้นแหล้ว
ใช้ซุมื้อนะ
หมอนี่มันฉลาดเดะมันออกเป็นวิกเดะ เมื่อกี้มันก็ได้สี่ห้าพัน นี่มันก็ได้อีกสิบ่ได้เป็นหมื่นกว่าแล้วบ่
สิบ่ได้เป็นหมื่นกว่าแล้วบ่ติ
แม่น
รถหกล้อมีสองคันติ
มีคันเดียวคันหนึ่งยังบ่ได้เอามา เอาคันเดียวแต่คันเดียวยังบ่มีคนขับอยู่
อ๋อ <laughs> ผัวเอื้อยก็สิเช่าที่เฮ็ดอันนั้น
เฮ็ดหยัง
เฮ็ดร้านนั้นนะร้านร้านเครื่องเสียง
อยู่ไส
อยู่ใกล้ใกล้เรานี่เช่า เฮ็ดร้านเครื่องเสียง แมคโครนี่เลาเฮ็ดบักงามเลยแมคโครอะ
อยู่สามแยกบ่
แม่นแต่บ่รู้ว่าเลาสิเฮ็ดหม้องใดนะรู้แต่ว่าเลาสิมาเฮ็ด
โอ
เดี๋ยวสิให้เลาเดี๋ยวสิให้เบิ่งอันเลาเฮ็ด
้
บักงามเลย จะเห็นบ่มุกน้อยน่ะจะเห็นบ่
อา
อั่นไปเฮ็ดนำเลาเดะหั้นแต่กี้เลาอยู่ เอ่อ อิหยังวะ
มุกน้อยลำซิ่ง
แม่น ไปเฮ็ดนำเลาเดะล่ะ
อ๋อ
นี่เลาเฮ็ดจั่งซี้นะ
โอ้ งามอยู่
เดี๋ยวสิให้เลา อั่น ตอนเลาเฮ็ดแมคโคร
เดี๋ยวสิติดเดี๋ยวสิติดใส่รถไถอยู่
เลาถ่ายลงหมดรถเลาที่เลาเฮ็ด รถแมคโครเลาก็เฮ็ด
เฮ็ดใส่เครื่องเสียง
แม่น นี่นะเลาเฮ็ด
ตีเต็มเลยวะ ตีเต็มใส่รถแมคโครเลยวะ
โอ้ อันนั้นก็สิโพดเด้อ ขี่เต็มที่เลย
แล้วมันจะเปิดกระจกแตกนี่ละติ
เปิดกระจกแตกพู้นแหล้ว นั่นเด้รถเลาเลาเฮ็ด
โอ้ เอามาเปิดสงกรานต์ด้วยกันเนาะ
<laughs> ตอนแต่งงานเลาก็เปิดอยู่เดะ บ่ใช้ บ่ได้ใช้หยังเลยใช้แต่อันนี้อันเดียว ใช้รถคันเดียวนี่ล่ะ รถเลา ใช้รถเลาคันเดียว
อืม
ตึ้ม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 อยู่
นี่ครับใกล้จะเสร็จครับผลงานครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เราจะไม่พลาดแต่ละคลิปแต่ละคลิปนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ลากันก่อนครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะถ่ายให้ดูอีกนะครับ ขอบคุณมากครับ